อาร์มิน อาร์เลอร์ท คำนิยามง่ายๆสำหรับตัวนี้คือเพื่อนครับ เพื่อนที่ดีเป็นยังไง <laughs> ดูอาร์มินดิ <laughs> ดูอาร์มิน นั่นแหละ หากเพื่อนแบบพยายามนอกลู่นอกทาง ก็ช่วย หากเพื่อนมีปัญหา ก็ช่วย อาจจะช่วยไม่ได้ทุกอย่าง แต่ก็พยายามจะช่วยแล้ว นั่นคือเพื่อน นั่นคืออาร์มิน ที่แสดงให้ผมเห็นตั้งแต่ตอนแรกยันตอนสุดท้ายของเรื่อง นั่นน่ะคือเพื่อนอย่างอาร์มิน เพื่อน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  มองมุมไหนก็เพื่อน ตัวละครเนี้ยถูกวางว่าเป็นตัวละครที่ ฉลาดที่สุดในเรื่องเลยก็ว่าได้ครับ ผมมองว่าไอ้ตรงนี้แหละทำให้การเขียนเรื่องของอาจารย์เนี่ย ค่อนข้างจะยากนิดนึงในบางครั้งนะ เพราะว่าหากให้อาร์มินคิดทุกอย่างออกหมดเนี่ย หลายๆอย่างเนี่ยอาจจะง่ายไปเลย บางทีก็เลยมีอุปสรรคหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างที่คอยขัดขวางหรือเซอร์ไพรส์อาร์มินบ้าง แล้วยิ่งตอนหลังๆนะ ตอนที่อาร์มินได้พลังของเบลโทสมาเนี่ย สมองโคตรฉลาดบวกกับพลังอันมหาศาลนี่คือเป็นตัวละครที่แบบโคตรไร้เทียมทานในเรื่องอะนะ แล้วตัวละครเนี้ยก็ใส่ความเป็นมนุษย์เข้าไปมากที่สุดอีกตัวหนึ่งเลยครับแต่เพราะความเป็นมนุษย์เนี่ยของอาร์มินนะที่แบบมีมากกว่าหลายๆตัวนะผมคิดว่า เออว่ะมันก็ทำให้เนื้อเรื่องเนี่ย มันดูเข้มข้นสนุกขึ้นได้ และดูอาร์มินเนี่ยไม่ได้ดูสมบูรณ์แบบเป๊ะๆขนาดนั้นถึงจะฉลาดขนาดนั้นหรือมีพลังขนาดนั้นก็ตาม หลายๆครั้งหลายๆส่วนเนี่ยก็อยู่ในสถานการณ์ที่อาร์มินเนี่ยก็ยากที่ต้องตัดสินใจไว้ว่าจะทำยังไงดี เห็นชัดๆนะ ไปบุกท่าเรือเพื่อชิงเรือก่อนจะตามไปหาเอเรนอะ อาร์มิน เลือกไม่ได้เลยว่าจะทำยังไงดี สุดท้าย โดนไอ้ดัต ยิงไปสองสามเม็ด ตัวเองยังอึนๆอยู่เลยตอนนั้นอะ หลายๆคนอาจจะมองว่าโอ้อาร์มินก็ยังดูแบบเป็นคนติ่มๆอ่อนแออ่อนแอนะ แต่ผมมองว่า คนนี้เนี่ยมันเป็นเสน่ห์ของอาร์มินเว้ย มันเป็นความคิดแบบมนุษย์เว้ย แล้วหลังๆก็เป็นอย่างนั้นเลย คือแบบ เอาอยากจะทำอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น แต่มันก็ไม่สามารถทำอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นได้ โดยมีบางอย่างมาขัดขวางแบบ ต้องเลือกต้องตัดสินใจ แบบโคตรยากลำบากยิ่งขึ้น แล้วพอพูดถึงความเติบโตของตัวละครนะ จากเด็กเป็นผู้ใหญ่เนี่ย ผมมองว่าอาร์มินเนี่ยเป็นตัวละครที่เติบโตมากที่สุดแล้วจนสุดท้ายเสียพลัง อาร์มินก็ยังพยายาม และสุดท้ายก็ยังมาเป็นทูตในการแบบสัมพันธไมตรีระหว่างเอลเดียกับโลกภายนอกที่ไม่น่าจะทำได้แล้วอะ แต่อาร์มินก็พยายามทำให้ได้ มันเป็นความรับผิดชอบของคนที่แบบโตแล้วเว้ยถึงอยู่จุดนั้นได้อะ สมมุติว่าผมมีเพื่อนคนหนึ่งแล้วแบบว่าทำให้คน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของโลกหายไป ถึงจะบอกว่ามันทำเพื่อผมก็เหอะ ผมถามตัวเองนะว่า คิดแบบจริงจังคิดแบบซีเรียสเลยนะผมยังจะเรียกมันว่าเพื่อนได้อีกหรือเปล่าพวกคุณก็เหมือนกันลองคิดดูว่าถ้าเพื่อนของคุณเนี่ยทำให้คนหายไปประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของโลกเนี่ย คุณยังจะเรียกเพื่อนได้เต็มปากไหมคนคนนั้นอ่ะแต่อาร์มินเรียกเอเลนว่าเพื่อนได้ แถมยังพยายามช่วยจนถึงที่สุดโดยรู้ว่าตัวเองเนี่ยต้องทำอะไรบ้างหรืออาจไม่รู้ว่าต้องทำอะไรบ้างถึงมันอาจจะหยุดสงครามในอนาคตไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่อาร์มินก็เต็มที่กับคำว่าเพื่อนเต็มที่กับหน้าที่ที่ตัวเองเติบโตและรับมันมาแล้วอะสำหรับเอเรน อาร์มินนี่แหละคือโคตรมหาเพื่อนเลย